สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ คุณเท่านั้นที่สามารถทำได้ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ support กันตลอดมาไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ หรือว่ากด super thank หรือการสนับสนุนช่องในทางใดก็ตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค วันนี้จะเริ่มเช็คพลังงาน เดี๋ยวเฟิร์สจะเช็คจากไพ่ทาโร่สำหรับนี้ แต่ว่าก่อนที่จะเช็คพลังงานนะคะ เฟิร์สจะใช้เป็น Card of Time ก่อน มาดูกันว่าคุณตัวคุณมีเลขอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องหรือว่าวันเกิดก็ได้นะคะ อาจจะไม่ตรงก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาฟังพลังงานกัน ถ้าตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไร เดี๋ยวลองฟังพลังงานจากไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ สี่ค่ะ หนึ่ง แล้วก็ราศีเมษเลขหนึ่ง ราศีกุม สิบเอ็ด อุ้ย หนึ่ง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 เลยนะ แล้วก็วันจันทร์ค่ะ เลขสอง วันเสาร์เลขเจ็ด เลขหก ราศีมีน สิบสอง แล้วก็ราศีสิงห์เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ โอเค ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะคะ เพราะว่าอันนี้แบบ อุ้ย กดเฉย ต่อไปเรามาดู energy กัน energy ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง พลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานของทุกๆคนหน่อยนะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง เฟิร์นไม่ได้ใช้ไพ่สำรับนี้นานมากแล้ว แต่ลองมาจูนพร้อมกัน ขออนุญาตทุกๆคนเลยนะคะ พลังงาน energy ของทุกคนเป็นไงกันบ้าง ไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่าโต๊ะมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ใบแรกค่ะ ว้าว Seven of Pentacles อุ๊ย เชื่อไหมว่าตอนเนี้ยก่อนหน้านี้ที่เฟิร์สจะมาอัดคลิปใช่ไหม เฟิร์สทำสมาธิก่อน แล้วเฟิร์สก็คิดหัวข้อใช่ไหม แล้วหัวข้อนี้ก็ขึ้นมา แล้วเฟิร์สคิดว่าถ้าหัวข้อนี้ใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบไพ่แนวๆเนี้ย อืม แล้วก็ออกมาจริง แล้วก็อู้ Eight of Pentacles Seven of Wands ว้าว Page of Pentacles และอู้ สิบถ้วย สวยงามมากนะ คุณอยู่ในช่วงของการแบบเริ่มต้นทำหรือบางคนคุณรู้แล้วว่าคุณควรจะทำยังไงต่อจากนี้ไป อืม เหมือนรู้แล้วว่าตัวเองจะทำอะไรอะไรเงี้ย บางคนคุณรู้พรสวรรค์ คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้ว คุณมีความเก่งเฉพาะด้าน อืม ในแบบ ในด้านของตนเองอะ บางคนเก่งเรื่องนี้ บางคนเก่งเรื่องนี้ใช่ไหม แต่แบบตัวคุณเองเริ่มแบบ เขาเรียกอะไร รู้ รู้แบบความสามารถของตัวเอง อืม แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ท้อกับอุปสรรคใดๆอะ เออ เป็นคนที่แบบ มีอุปสรรคอะไรเข้ามา คุณสามารถพลิกแพลงมันได้ตลอดเวลา คุณสามารถจัดการมันได้ คุณสามารถ protect พลังงานตัวเองได้ด้วยนะคะ จากพลังงานลบต่างๆ คือเฟิร์สรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำอะไรคุณได้เลย ถึงแม้ แม้ว่าอะสมมติว่าที่ทำงานคุณเจอเรื่องราวที่มัน toxic ใช่ไหม แต่ว่าคุณก็จะมีวิธีการจัดการกับอารมณ์ตัวเอง กับความไม่โอเคกับตัวเองอะ ถึงแม้ว่ามันจะลบมากก็ตามอะไรเงี้ย อืม พอเหมือนใจเราเบาใช่ไหม สิ่งต่างๆภายนอกก็มัน มันก็ไม่สามารถรบกวนอะไรเราได้แล้วนะคะ หนึ่งเลยหลายๆคนที่เฟิร์นเห็นหลายๆพลังงานคุณอยู่ในงานที่แบบโอเคแล้ว คุณอยู่ในงานที่ใช่แล้ว แต่ บางพลังงานก็เหมือนคุณกำลังเหมือนแบบเริ่มสร้าง เริ่มลงทุน เริ่มลงแรงไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะกำลังรอผลผลิต รอเก็บเกี่ยวผลผลิตที่แบบตัวเองหว่านลงไป รอเก็บผลผลิตที่ตัวเองหว่านเมล็ดลงไปอะไรเงี้ย คุณแบบสร้างสิ่งใด มันก็จะเกิดสิ่งนั้นอย่างแน่นอน อย่างเช่นแบบ อ่ะสมมติ อ่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องของการงานหรือธุรกิจหรืออะไรก็ตามอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการฝึกตัวเองก็ได้ ฝึกจิต ฝึกสมาธิ ฝึกสติ ได้หมดเลย สิ่งที่คุณกระทำมาปฏิบัติมาค่ะ มันกำลังจะเกิดผล เหมือนคุณค่อยๆเก็บจิต ค่อยๆเก็บนู่นนี่นั่นไปใช่ไหม ฝึกไปเรื่อยๆ สิ่งที่ได้คือปัญญา สิ่งที่ได้คือสตินั่นเองนะคะ แล้วเฟิร์นรู้สึกว่ามีข่าวดีด้วยนะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แบบมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คุณมีความสุข คุณแฮปปี้กับสิ่งรอบข้าง กับคนรอบข้างมากขึ้นด้วย energy ของความ fulfillment ของการแบบเติมเต็มอ่ะ หนึ่งเลยคุณเติมเต็มให้ตัวเองได้แล้ว อืม คุณเติมเต็มให้ตัวเองเป็นแล้ว แล้วคุณสามารถมอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้ด้วยอ่ะ เออ หนึ่งเลยอาจจะไม่ใช่อะไรมากมาย อาจจะเป็นแบบรอยยิ้มก็ได้ รอยยิ้มการพูดคุยแค่นี้แบบมันก็แบบแฮปปี้มากๆแล้วนะคะ แล้วก็ Page of Pentacles เฟิร์นมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของของโอกาส โอกาสที่แบบช่วงเนี้ยเหมือนแบบมีโอกาสดีๆยื่นมา เหมือนมีคนมามอบโอกาส หรือแบบคุณมองเห็นโอกาสด้วยตัวเอง คุณสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเองนะคะ สวยงามมากทุกคน Energy ช่วงนี้เป็นยังไงอีกคะ เอ้ย แล้วก็ลืมบอกเนาะเรื่องของความขยันขันแข็ง เฟิร์สรู้สึกว่าคุณมีความขยันมาก เป็นคนที่ขยันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ หาเงินเก่งด้วย อืม เป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ คุณจะหาความรู้หาสิ่งใหม่ๆให้กับตนเองอยู่ตลอดเวลา หรือถ้าคุณไม่ใช่แบบนั้น อืม คุณจริงๆแล้วแบบคุณสามารถแบบพัฒนาให้มันเป็นแบบนั้นได้ คุณสามารถเป็นแบบนั้นได้ จากที่ เอ้ย ฉันไม่ชอบ ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบไขว่คว้าอะไรอะไรเงี้ย เออ อะไรเงี้ย แต่คุณสามารถเปลี่ยนตรงนั้นได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้เสมอ อืม ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรจริงๆ Energy เป็นยังไงอีกคะ อุ๊ แต่ว่ามีบาง Energy นะที่ช่วงนี้แบบไม่รู้ว่านอนดึกหรือเปล่า อืม นอนดึกจนร่างกายคิดว่าเครียด ร่างกายคิดว่าเราเครียด บางคนคุณอาจจะไม่ได้เครียดเพราะว่าเนี่ย Energy Happy มันขึ้นมา Energy ของความสุขมันขึ้นมา แต่เนี่ยบางคนอาจจะแบบนอนไม่หลับหรือว่านอนดึกก็ได้ ปล่อยให้ตัวเองนอนดึกหรือนอนไม่พอ อืม ทำให้ร่างกายเครียดก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของความคิด ความคิดหรือปัญหาต่างๆมารบกวนจิตใจ ซึ่งอันเนี้ยเฟิร์สมองว่าแบบคุณสามารถจัดการมันได้เองนะ อืม บางทีเหมือนอะไรก็ตามที่คุณ control ไม่ได้ คุณจัดการไม่ได้ คุณควบคุมไม่ได้ ให้ปล่อยมันไปบ้าง ให้วางมันไปบ้าง ยอมรับเหมือนทำความเข้าใจกับมันและยอมรับมันนะคะ อืม เฟิร์สคิดว่าเนี่ยมัน มันจะแบบผ่านไปได้ง่ายๆมาก บางทียิ่งเราไปคิดอะ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มัว มัวแต่ไปคิดไปเครียดใช่ไหม ทำให้พลังงานของเรา หรือว่า สมองของเรามันแบบยิ่งเครียดยิ่งแบบเจอเรื่องลบๆเข้ามา แต่ถ้าสมมติว่าที่เราเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดของเราให้เป็น โพสิทีฟ เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อืม มัน มันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วชีวิตของเราใช่ไหม มันไม่มีอะไรแน่นอนอะ มัน มันเป็นเส้นกราฟมันอย่างเงี้ย มันไม่มีใครที่แบบขึ้นปื๊ดสูงไปเลย มันจะมีขึ้นบ้าง เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง เป็นธรรมชาติของชีวิต เป็นธรรมชาติของโลกนี้นะคะ แล้วเฟิร์สเห็นเรื่องของการผ่านมาได้ในทุกๆ ในทุกๆแบบ ในทุกๆ way อะ ในทุกๆ เขาเรียกอะไรอะ จังหวะชีวิตเหรอ จังหวะชีวิตคุณสามารถผ่านมันมาได้หมด ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหามาหนักแค่ไหนอะ คุณฝ่าฟันมันด้วยตัวเอง คุณจัดการมันด้วยตัวเอง คุณผ่านมันมาด้วยตัวเองหมดเลยอะ เออ บางคนนะ เหมือนคุณมองกลับไปอะ คุณรู้สึกว่าตัวเองแบบเก่งมากๆ อืม มีใครบ้างไหมที่แบบไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเก่งขนาดนี้ มีใครบ้างไหมที่ไม่เคยชมตัวเองเลย มีใครบ้างไหมที่ไม่เคยมองย้อนกลับไปแล้วแบบเฮ้ย ฉันผ่านมาได้ขนาดเนี้ยเนี่ยแบบฉันเก่งมากแล้วนะ อืม เนี่ยอยู่มาถึงตอนเนี้ย แล้วแบบผ่านอะไรหลายๆอย่างหนักๆหน่วงๆมาสาหัสสากรรจ์มา ฉันเก่งมากแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยนะ ต้องแบบลอง ลองทำดูบ้าง ลองเติมพลังให้กับตัวเอง เออ เหมือนเติมความรักให้กับตัวเอง ชมตัวเองบ้าง อวยตัวเองบ้าง อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วมันจะแบบ energy เราจะกลับคืนมา เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีแรงว่ะ มันรู้สึกดีกับตัวเองว่ะ เวลาที่เราชมตัวเอง เวลาที่เรารู้สึกดีกับตัวเอง อืม เพราะว่าเฟิร์สเห็น energy บางคนนะ แค่บางคนส่วนน้อย ที่ยังแบบเหมือน เหมือนมีการโทษตัวเอง เออ มีการโทษตัวเองในอดีตบ้าง อืม ไม่ได้แบบว่าเสมอไปแบบ บางทีแบบ เฮ้ย ฉันไม่ดี ฉันไม่เก่ง เพราะฉันทำพลาดอะไรเงี้ย มันอาจจะมีเล็กน้อยนะคะ ลองเปลี่ยนจากการโทษตัวเองเป็นการแบบ เฮ้ย เราได้เรียนรู้กับเรื่องนี้นะ เราได้อะไรจากเรื่องนี้นะ อืม นะคะ ประมาณนี้ ขอดู energy ของทุกๆคนอีกนะคะ เป็นไงกันบ้าง ตรงไม่ตรงยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว้าว The Lovers The Lover เหรอ มันเป็นเรื่องของการดึงดูดหรือเกี่ยวกับความรักก็ได้นะ แต่ว่าเฟิร์สมองว่า อ่ะ เดี๋ยวความรักพูดอีก อีก อีกอะไรอะ นึกคำไม่ออก เออ อีก อีกอัน เดี๋ยวแบ่ง แบ่งแยกเนาะ เป็นสองเรื่อง เออ แบ่งแยกเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกที่เฟิร์สเห็นก็คือ เรื่องของการดึงดูด หรือว่าการได้ทำสิ่งที่ตนเองชอบ ได้ทำในสิ่งที่แบบตนเองมี passion หรือว่ามีความสมดุลในพลังงานของตนเองมากขึ้น เวลาที่เราใช้ชีวิตอย่างมี balance อะ มักจะไม่ค่อยเกิดปัญหา แต่เวลาที่เราแบบทำอะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปอะ มันมักจะเกิดปัญหาตลอดทุกคน ทุกคนแบบก็เจอใช่ไหม ทุกคนเข้าใจใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาสมดุลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยากมากแต่เราทำได้ แล้ว แล้วเวลาที่เราชีวิตเราสมดุลนะ มันจะเป็นอะไรที่ โฟลว์ มากๆ อืม ไพ่ใบนี้มันก็เปรียบเทียบกับความแบบความสมดุล แล้วก็ความชอบ ได้ทำงานที่ชอบ ได้เจอคนที่ชอบ อ่ะ อันนี้มา มาเรื่องความรักแล้วนะ ได้เจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน หรือคนที่แบบคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ เป็นคู่รักที่ดึงดูดกันมาก็ได้ในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นฟีลที่แบบฉันรักตัวเอง เออ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าแบบฉันรักตัวเองมากขึ้น เออ ฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นก็ได้เหมือนกัน อุ๊ย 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 แล้วก็ High Priestess คุณเท่านั้นที่สามารถทำได้ ทุกสิ่ง everything Jingle Bell ไหนๆก็มันเหมือนเป็นหัวข้อเนี้ยมันเหมือนเป็นไพ่เล่าเรื่องเนาะ เฟิร์สก็จะเปิดไปนะคะ แล้วก็แบบอ่านไปด้วยนะคะ The High Priestess นี้ เฟิร์สมองว่าเหมือนไพ่เนี่ยบอกว่าคุณเป็นคนที่มีของเก่าของเดิม หลักๆแล้ว เอ้ย ไม่ใช่แบบส่วนมาก ส่วนมากแล้วอะจะเป็นสายแบบ ปฏิบัติสายจิตวิญญาณ สายพลังงาน สายจักรวาลเนี่ยที่เข้ามาฟัง หรือว่าคุณเชื่อในสิ่งที่มันแบบเหนือธรรมชาติก็ได้ อะไรที่แบบมองไม่เห็น หรือว่าอะไรที่แบบเกี่ยวกับความฝัน อะไรที่มันแฟนตาซี คุณจะแบบชอบกับสิ่งสิ่งนั้นก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาญาณ เป็นคนที่มีของเก่าของเดิม มีคนที่มีปัญญามากๆ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตหรือเจออะไรก็ตามอ่ะ คุณจะสามารถแบบจัดการกับมันได้โดยที่แบบ มันปิ๊งมาเองอะ เออ มันเป็นหนทางแก้ไขที่ดีอะ นั่นแหละคือแบบเฟิร์สคิดว่าเรียกว่าปัญญา หรือว่าคุณจะตื่นง่ายๆอะ มันเข้าใจอะไรง่ายๆก็ได้ เวลาที่แบบเข้าใจชีวิตง่าย แล้วก็เนี่ยหลายๆคนนะเนี่ยที่แบบได้ไพ่ใบเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็เซนส์แรง อืม เซนส์แรง สัญชาตญาณแม่นยำ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเข้าใจอะไรง่ายๆ เข้าใจโลกง่าย เข้าใจสัจธรรมก็ได้ เพราะว่า ด้วยความที่แบบคุณเชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหม คุณปฏิบัติอยู่แล้ว อืม คุณปฏิบัติ คุณมีการทำบุญสั่งสมบุญ ฝึกจิตทำสมาธิอยู่แล้วเนี่ย มันจะยิ่งแบบทำให้เสริม ทำให้เซนส์ของคุณแรงขึ้นไปอีก อืม ทำให้หลายๆอย่าง หรืออะไรก็ตามชัดขึ้นไปอีก ตาที่ทรงที่สาม บางคนคุณอาจจะเปิดแล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะยังไม่เปิด อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึก เออ เซนส์ทางความรู้สึกก็ได้ บางคนอาจจะชัด แต่ส่วนมากนะ เฟิร์สเห็นในเรื่องของแบบไปในทางทิพย์อะ ค่อนข้างหลายคน อืม เหมือนแบบมีของเก่าของเดิมอะ ที่สมมุติว่าแบบตัวคุณไม่ได้ปฏิบัติเลยอะไรเงี้ย แต่พอเหมือนมาปฏิบัตินิดนึงอะ มันมาเลยอะ มันมาไวกับคนอื่นเขา เพราะอะไร เพราะว่าคุณเคยปฏิบัติมาแล้ว ถ้าไม่ใช่อดีต ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่ชาติเนี่ย ก็เป็นชาติก่อนๆ เพราะว่าเราอะเกิดมาหลายภพหลายชาติใช่ไหม เราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้ชาติเดียวแน่นอน อืม เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว อืม นะคะ ประมาณนี้ ขอเช็คพลังงานของคุณอีกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Five of Swords แล้วก็ Knight of Swords โอ้ Two of Cups มาใต้สำรับคืออะไร ช่วงนี้เจอไพ่คู่รักบ่อยมากๆเลย ช่วงนี้ in love กันหรือเปล่าคะ มีความรักอะไรกันหรือเปล่า หรือว่ามี conflict มีการทะเลาะ มีการแบบ อะไรกันนิดหน่อยหรือเปล่า ไม่รู้นะ เออ เฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์สก็เปิดไพ่มา เฟิร์สก็งงเองเหมือนกัน เอาเป็นว่าคุณเท่านั้นที่ทำได้นะ จริงๆไม่ได้จะอ่านมาในแนวความรักเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยแหละ มันเป็นเรื่องของความรัก เออ ถ้าไม่ใช่ความรักก็แบบดึงดูด คนที่ศีลเสมอกัน คนที่เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ มันหมายถึงกัลยาณมิตรเนี่ย แต่ว่าขึ้นมาแบบเนี้ย ความรักแน่นอน ล้วนๆ เออ เฟิร์สมองว่าคุณจะได้เจอรักที่ดี หรือใครที่แบบเครียดในเรื่องของความรักอะ มันจะมีการคลี่คลาย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น คุณจะเข้าใจกันมากขึ้น ลดอีโก้กันมากขึ้น เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะพูดเรื่องของแบบอีโก้ หรือเวลาการที่แบบทะเลาะกับใคร มีเรื่องราว มีเรื่องมีราวกับใครอย่างเงี้ย แค่แบบว่าเราลดอีโก้สักนิดหนึ่งอะ อืม มันก็จะไม่มีปัญหา แต่เฟิร์สมองว่าไม่ใช่คุณก็ฝ่ายนั้น ถ้าเกิดมี conflict กันนะ อืม แล้วก็ Five of Swords หรอ มันอีกอย่างหนึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อืม เนี่ย สุดท้ายแล้วคุณจะออกจากปัญหาได้อย่างรวดเร็วด้วยสติปัญญาของคุณ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาจุกจิก ปัญหาเล็ก ปัญหาใหญ่แค่ไหน อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก การงาน การเงินที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ คุณจะผ่านมันไปได้ มันจะมีช่องทางให้คุณแก้ไขเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังตกอยู่ในสภาวะที่แบบเครียด คิดเยอะ คิดมาก กังวล เคลียร์พลังงานตรงนั้นซะนะคะ ขอให้เปลี่ยนใหม่ว่าแบบ เฮ้ย มันจะดีขึ้นแน่นอน กังวลไปยิ่งทำให้เราดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เราเครียดอะไร เราคิดมากอะไร ยิ่งทำให้เราดึงดูด เราคิดเยอะๆ เราคิดซ้ำๆ เราคิดบ่อยๆ แล้วเรารู้สึกไปด้วย รู้สึกแย่ไปด้วย กับความคิดไปด้วย ทุกข์ใจไปด้วย ยิ่งดึงดูดสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะคะ ใครที่แบบเป็นพลังงานด้านล่างนี่แล้วกัน เออ พลังงานเนี่ย ช่วงที่แบบ เก้าดาบ ห้าดาบเนี่ย อืม คุณกำลังจะหลุดออกมา แล้วคุณชัดเจนด้วยนะ ออกมาแบบชัดเจนด้วยสติปัญญาของคุณเอง รู้แล้วว่าฉันจะต้องโฟกัสอะไร รู้แล้วฉันจะต้องทำอะไร แล้วฉันเท่านั้นที่สามารถทำมันได้ ฉันเท่านั้นที่สามารถผ่านมันไปได้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามนะคะ ปรบมือ ปรบมือให้ทุกคน อุ๊ย สิบเจ็ดนาทีเอง ไอเราก็คิดว่าแบบเราพูดเกินไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เฟิร์สก็จะใช้เป็นไพ่สำรับนี้ละกัน เป็นไพ่แนะนำอุ๊ย มาดูกันว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรกับทุกคนเพิ่มเติมบ้าง Release and let go ปล่อยมันไป เออ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ใช่ไหม เดี๋ยวเฟิร์สลองเปิดเพิ่มก่อนเนี่ย เฟิร์สไม่ค่อยแบบเปิดไพ่ใช้ไพ่อะไรอย่างเงี้ยแบบ ปล่อยวาง ปล่อย flow ปล่อยมันไปแหละ เหมือนแบบ อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมได้อะ ปล่อยมันไป เรา control แค่สิ่งที่เราควบคุมได้ เรา control แค่สิ่งที่เราแบบ control ได้เท่านั้น อะไรก็ตามที่แบบมันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตก็ได้ เออ ปล่อยมันไป จงปล่อยมันไป หรือแบบ ปล่อย ปล่อยวางแล้วก็ไปต่ออะไรทำนองนี้นะ เฟิร์นไม่รู้ว่าอธิบายถูกหรือเปล่า หรืออธิบายมั่วซั่วหรือเปล่า แต่ว่าในความเข้าใจเนาะ มันก็ไปกันได้อยู่ เออ มันก็แบบแถ จะเรียกว่าแถก็ไม่ใช่นะ มันก็มี เขาเรียกอะไร มันก็มีเหตุผลอยู่ใช่ไหม โอเค อุ๊ย อุ๊ย สับแรงไปหน่อย ไม่รู้ว่า คลิปอื่นแม่หมอคนอื่นเขาสับไพ่แบบแรงเหมือนเฟิร์สไหม เฟิร์สชินไปแล้วอะ ต่อไปนะคะ offer up gratitude ใบนี้หรอ การสำนึกรู้คุณ การขอบคุณนั่นเอง การสำนึกรู้คุณคืออะไร ก็คือสำนึกรู้คุณต่อโลกใบนี้นี่แหละ อืม ต่อสิ่งที่เนี่ย ต่อชีวิตเรา ต่อโลกใบนี้ที่เราได้มากำเนิดอยู่ เรา เราเกิด เราเกิดมาเนี่ยบนโลกใบนี้ เรามายืมทรัพยากรทุกอย่างบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งร่างกาย เงินตรา สิ่งของต่างๆ ไม่ใช่อะไรของเราเลยอะ เออ เรามาใช้ของโลก เราใช้พื้นที่ของโลกอยู่อะ อืม แล้วเรารู้สึกขอบคุณบ้างไหม ที่เรามีชีวิตอยู่ ที่เรามีบ้านอยู่ก็ได้ ที่เรามีข้าวกิน อืม ยิ่งเรามีพลังงานขอบคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆมากเท่านั้นนะคะ เคยเห็นหลายๆ เฟิร์ส เฟิร์สเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ฟังคลิปพวกแบบการสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณหรือการ manifest ไว้แล้ว ยิ่งเวลาที่เรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ เล็กๆน้อยๆมากแค่ไหน ขอบคุณสิ่งที่เราได้เจอในแต่ละวันมากเท่าไหร่ ขอบคุณเหตุการณ์ร้ายๆ ขอบคุณเรื่องราวที่มันไม่ดี ขอบคุณปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่แบบเราได้เรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ยิ่งเราขอบคุณแบบจากข้างในจิตใจเรา มันจะยิ่งแบบเขาเรียกอะไร จักระที่สี่เนาะ จักระหัวใจของเรา หรือตรงกลางใจของเรา energy ของเรา พลังงานของเราอ่ะ มันจะสามารถแบบเชื่อมต่อกับเนี่ย เขาเรียกอะไร ส่งต่อกับจักรวาล และจักรวาลรับรู้ว่า เฮ้ย ว่าแบบ เฮ้ย เนี่ย energy เรามันแบบนี้นะ อืม สมมติอะ ยังไงดีอะ ทุกคนน่าจะรู้แหละ เรื่องของการ manifest สมมติเราอยากได้บ้านใช่ไหม เราจะทำยังไงให้ ความรู้สึกมันเป็นเหมือนแบบตอนที่ตอนเนี้ย สมมติเรายังไม่ได้บ้านนั้นนะ แต่เราจะต้อง ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้บ้านนั้นอยู่แล้ว เรา เราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เรามีบ้านนั้นแล้วอะ อืม เอาจริงๆที่เฟิร์สพูดมา เฟิร์สก็ทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฟิร์สบอกเลย มันก็ยังมีแบบติดติดบ้าง ขัดขัดบ้างนะคะ แต่ว่าเฟิร์สเนี่ยรู้ทฤษฎีใช่ไหม แต่ปฏิบัติเนี่ย no ปฏิบัติ no นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละก็ฝึกไปด้วยกัน อืม นะคะ ประมาณนี้ Rest deeply Rest deeply เหรอ ขอเปิดนะคะทุกคน จริงๆรู้แล้วว่าแบบมันเหมือนแบบให้กลับมาแบบกับความสงบอยู่กับความเงียบงันอะไรทำนองเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่จะผ่อนคลายปล่อยความคิดต่างๆออกไป บางทีเหมือนเราคิดมาทั้งวัน คิดทุกๆวัน แล้วตอนกลางคืนก่อนนอนก็ยังมาคิดอยู่ คิดคิดคิดอะไรไม่รู้เต็มหัวไปหมด เฟิร์นไม่ได้บอกให้ห้ามความคิดนะ แต่บางทีเหมือนมันคิดจนเกินไป คิดวนไปวนมาไม่ได้อะไร ลองหาฟังคลื่นเสียง ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังอะไรต่างๆ เพื่อผ่อนคลายก็ได้นะ อืม นะคะ ถ้าสำหรับใครที่แบบคิดวนไปวนมาซ้ำๆจนเหมือนมันติดแล้ว มันติดคิดแล้วอะนะคะ ลองเปลี่ยนดู อืม มันอาจจะทำให้แบบจิตเรามันได้ผ่อนคลายสบายมากขึ้นก็ได้ Create อู้ อันนี้ก็สวย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็สวยสิ อันนี้ก็เหมาะเจาะกับหัวข้อ topic ของเราเหมือนกัน คุณเท่านั้นที่สามารถทำมันได้ ก็คือคุณคือผู้สร้างนะ อืม สร้างที่ว่าก็คือการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณเนี่ยแหละ คุณ create ออกมา คุณสร้างสรรค์มันออกมา ด้วยตัวคุณเอง คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน คุณอยากจะให้มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ คุณเนรมิตชีวิตของคุณได้เลยนะคะ อืม แล้วตัวคุณเองคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้ว เป็นคนที่หัวไบรท์อยู่แล้ว และยิ่งคุณฝึกสมาธินะ หัวคุณยิ่งไบรท์คูณสิบคูณแปดคูณเก้าไปเลย อ่ะ ทำไมต้องลดด้วยเอาใหม่ คูณกะ คูณแปดคูณเก้าคูณสิบไปเลย อืม แล้วก็ ask for help เหรอ การถามเพื่อความชัดเจนเหรอ ขอถาม อ๋อ ขอค่ะ ขอคำช่วย ขอความช่วยเหลือ อืม ขอความช่วยเหลือ หนึ่งเลยอาจจะเป็นขอความช่วยเหลือจากตนเองก็ได้ บางทีที่เราตัดสินใจอะไรไม่ได้ ลองอยู่กับความสงบ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ลองถามตัวเองดูว่า ฉันจะตัดสินใจแบบนี้ได้อย่างไร ฉันจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดีนะ แล้วรอคำตอบค่ะ เดี๋ยวคำตอบมันมาเอง บางทีเราไปถามจากคนอื่นอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้คำตอบที่ใช่สำหรับตัวเราก็ได้ ตัวเราเนี่ยแหละรู้ดีที่สุดว่าเราต้องการอะไร เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการทำสมาธิเพื่อความชัดเจน เอ่อ เวลาที่เราทำความสมา ทำสมาธิใช่ไหม มันจะแบบสิ่งต่างๆคำตอบหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันภาพมันจะชัดเจนมากขึ้น เราจะรู้มากขึ้น เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น มันจะแบบอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างประโยชน์มันมากมายนะคะ แล้วก็ โอ๊ย ฉันเกลียดไพ่ใบนี้มาก ทุกคน be friend be be friend be sure คือ มันแปลว่าอะไรจริงๆแล้วอะ เชื่อไหมว่าเฟิร์สเคยไป translate เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกับความสุข เหมือนแบบให้ให้ ให้เดี๋ยวให้ทุกคนมาแปลดีกว่า แต่เฟิร์สมองว่าน่ะเหมือน ในในความอ่านในความรู้สึกเฟิร์สนะก็คือแบบมีความสุขเถอะอะไรก็ตามที่แบบ คุณสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้อะบางทีมีปัญหามากมายเข้ามาใช่ไหม แต่ลองมองดีว่าอะไรที่ทำให้เรายิ้มได้บ้าง ไม่ใช่แบบว่าเราเราแบบจะบูด เราจะเครียด เราจะอะไรไปกับเรื่องนี้ทั้งทั้งทั้งวันอะแล้วยิ่งทำไปมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมสู้แบบเฮ้ยถึงวันนี้เจอเรื่องแย่ๆมาใช่ไหมเรามีความสุขกับอะไรได้บ้าง เรายิ้มให้ตัวเองได้หรือเปล่า เออ ยิ้มแบบไม่มีสาเหตุก็ได้ อืม ยิ้มที่แบบเฮ้ย เราเจอปัญหาเรายังกล้ายิ้มเว้ย เรายังกล้ายิ้มให้กับตัวเองเว้ยอะไรอย่างเงี้ย อืมทำได้หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ หรือถ้าใครมีคำแปลนะคะ Befriend Pleasure คอมเมนต์มาบอกหนูหน่อยรอบนี้จะจดไว้แล้ว แล้วจะท่องจำด้วย โอเคทุกคนเรียวๆไปเลยนะคะ คลิปนี้ไม่รู้ตอนนี้กี่นาทีแล้วเฟิร์สขอดูก่อน ยี่สิบห้า นาที ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย